เดินเดินชมเจอชมรมแท็กซี่เจ้าเก่าดื่มเหล้านั่งอยู่ในร้านภัตตาคารที่ขาประจำส่งรถเข้าเรียบร้อยส่งรถเข้าเรียบร้อยนี่แม่อีน้อยมานั่งฟังลำแท็กซี่มาแล้วมาแล้วแท็กซี่คันใหม่หากินหลังพวงมาลัยหากินหลังพวงมาลัยส่งคนไปตามสายเส้นทางบ่ลำบากบ่มีตังค์ใช้จ่ายไปชุดไหนเลี้ยงเงินเงินใส่จังมีพวกแท็กซี่ขับขี่จนยักคนได้สันไปไหนไปถูกเป็นแรกแห้งหรือน้องราคาขนส่งกระตกลงบ่ได้ไปขึ้นรถมิ่งขับรถเลตะเวนส่งโดยสารกับบริการไปแป้แต่คนยังเดียวไม่เกี่ยวขึ้นคงเปิดเสียงหนึ่งให้มาระทึกมาเมากันแล้วจากลงข้างคนคงออกเห็นเฮไฟแดงออกรถเห็นคนน้อยผู้เลยสันห้องมองว่าแต่ก็ดีให้คติที่เป็นครับที่พอมีในผักเสาข้าชอบก็ยังไม่ได้วันนี้ข้าชอบก็ยังไม่ได้วันนี้แท็กซี่แท็กซี่ไปแล้วขาเดินขาเดินเครื่องสุขสันต์ไปเรื่องแต่ละแผ่นกันตาจอดกันเป็นแถวแถวจอดกันเป็นแถวแถวมาแล้วแท็กซี่คันเก่าก็เล่าให้ผมสักจอกก็เล่าให้ผมสักจอกผมจะได้ออกรถไปหาเงินเดินแต่มองสองแถวน้องจะก็ได้ไม่เรียกแท็กซี่ช่วยผมบริการอย่างดีคนขับแท็กซี่ก็ยังไม่มีลูกเมียเปียกกับเราก็เอาเปลี่ยนนี่เราเอารถเลยจอดไว้พอได้ขนมันขึ้นสู้มันนั่งนั่งถือเต็มสติก็แห้งกระเต่าแพงเอาให้มองดูบ่ายหลังก็ได้ที่เต่าคันที่เหมาะรถก็แพงไว้แค่ตีรถแท็กซี่คันนี้แต่แม่มาจากคนพอใจแหลงที่เลยตาปัญญาได้ไม่แท็กซี่สำรองรถเต่าลูกกันขึ้นรถชม เดินเดินชมเจอชมรมแท็กซี่เจ้าเก่าดื่มเหล้านั่งอยู่ในร้านภัตตาคารที่ขาประจำส่งรถเข้าเรียบร้อยส่งรถเข้าเรียบร้อยนี่แม่อีน้อยมานั่งฟังลำมามาตีคนขับแท็กซี่เพื่อนฝูงทุกตำขับรถหาเงินหน้าดำขับรถหาเงินหน้าดำเรามาร้องนำไม่นานตาขึ้นบ้านถึงบ้านเราจะเศร้าถึงข้าวเราจะซื้อแต่ว่าเธอเราอยู่ไม่นานอีกหน่อยเรากลับอีสานอีกหน่อยเรากลับอีสานเรามาตั้งในสวนสีฮามาเด้อเพื่อนให้มากินเป็นไงมีแห้งต่อสู้กันแล้วจังนี้พวกแท็กซี่น้องพี่ให้มาหมอให้เดี๋ยวจะจังเต่าขึ้นมานอนบ้านจังเต่าขึ้นเมื่อนอนบ้าน ขอบคุณมาแล้วนำใจครับขอบคุณพ่อใหญ่พรผ่านความดู
เอาละเอาละศิษย์เอ้ย พากันนั่งเศร้ามีแห้งจักหน่อย เดี๋ยวหลวงตาเนี่ย สิพาเอามานินมังกรมาวิเศษตัวนี้ไปอ้อมพาเก็บบัตรหาเงิน
ความคิดที่ดีเลยครับอาจารย์
<laughs> ในที่สุด เจ้ามานินมังกรมาวิเศษตัวนี้ก็ได้เป็นของเฮาแล้ว ฮะ ฮะ ปล่อยมาสร้างบ้านเถอะเนาะบัด เสียงไผวะ
ไอ้สีขาว
ผู้ใด
ว่าบ่มีศีลมีธรรม
ต้นแต่ครับอาจารย์
อืม
โอ้ย พูดได้หรอ
เจ้า เป็นคนใจไม่ใส่ละกรรม
ว่า
เป็นคนบาปหนาสามาน
ว่า มาอย่างละท่านนะ
มึงโลกแก่ใจว่ามึงมาอย่าง เราจะมานำมานิ้นมังกรของหลานชายเราได้กลับคืน
ใส่เดี๋ยวนี้
นั่นน่ะ
มานี่มังกร มาวิเศษตัวนี้เป็นของเราเว้ย
เสียให้เราหรือไม่ให้
ท่านอะไรเนี่ยจริง มาเลย บักฤาษีเท่า
ได้เลย
จมยังอีก
โอ้ เพียง มึงจะไม่อะไรให้เสียขา
มา
บางทีมึงก็ต้องไม่เบี้ยวก็ในปากมึงน่ะ เอาละ ยอมไป
ยอมแล้ว ท่านหลวงตา
ต่อจากนี้ไป หวังว่าเจ้าคงจะเป็นคนมีศีลมีธรรม เอาละ ถ้าเจ้ายอมแล้ว เจ้าสิยอมสวามิภักดิ์เป็นผู้อารักขาหลานชายเราบ่
ยอมเบิดทุกอย่างละหลวงตา
ถ้ายอมแล้ว เราก็สิค่ายขึ้นให้กับเจ้า
โอ้ย
เจ้าเป็นปกติ
คือหน่อยคือ
เที่ยง
โอ้ ยอมแล้วท่านหลวงตา
ยอมแล้วเอาละ ถ้าเจ้ายอมแล้ว ต่อไปนี่ก็อารักขาหลาน หลานเอ้ย ต่อจากนี้ไป บ่มีไผสิมาทำลายเจ้าได้ ไป เตรียมตัวไปหาตักน้ำตักผ้าหาแนวอยู่แนวกินให้หลานชายเรากิน
เดี๋ยวหลวงตา ว่าเสียใส่ชุดเพชรคือเขาตี
โอ้ย
สิแกล้งอะไรได้อีกแก
หน้าตาก็เป็นแต่ใส่ชุดเพชรให้ เอา โอ้ยโอ้พระตีควางแล้ว เดี๋ยวเราจะเสกให้เจ้านี่ไปใส่ชุดเพชรนะ
ขอบคุณหลายๆหลวงตา
เสียไป ธรรมดาละ
ขอบคุณหลายๆด้วยหลวงตาเด้อ
มันออกของแขวว่อง
โอ้ย
ไปพวกมูนี้ก็เช่นกัน จงอารักขาหลานเล่าให้ดี
ตายจะกินสิดอกนั้น
ไปออกเดินทาง สุดสาครเอ้ย ถ้าพวกเจ้าออกเดินทางเธอลูกไป
ครับผม
เอาขอเสียงคนอยากเตยนะเนี่ย เอาเจ้าเจ้าเจ้า รถแห่ก็มีหมอลำก็มีนักร้องพอดีมากำความม่วนอยู่นี้ไว้ว่าต้องมีสาวน้อยออนไลน์มาชมสื่อบัตรติดลมบ่น้อยมวนชื่นไปกับสาวน้อยตัวลูกซอยนะต้อง อาเน โอ้ยเด้นอคือขาดยังนอกันว่าได้ชมสาวน้อยมือหนึ่งใจลำเพื่องคือนึกกินเขาแล้วยังบอกบ่มีใจแฮปปี้กันในมวนน้ำเขาเป็นแฮปปี้กันในมวนน้ำเขาเต้นผู้เดียวก็เอาบัตรเหมาขึ้นนี่งานพี่ต้องมีสาวน้อยเต็มร้อยงานบุญงานบวชมากำความม่วนความจวดส่งเข้าประกวดสวดสวดให้บอ โจ จังเงินโชว์ผู้นำการโชว์ทางเรื่องความมวนดินแดนไทยที่สุขเมื่อด้วยกระเสาหน่อยเพิ่นมาจองทางหน้ารถแห่เด้อฉันจองทางหน้ารถแห่เด้อฉันเตยเสด็จน้ำกันในวันละเรื่องโอ้เอาเดาเดาเดาใครเก็บใครเหงาให้มาเดาเกินเองเอาเด้งเด้งเด้งใครเศร้าใครเซ็งเอาเสียงเพลงกล่อมใจ ปลื้มใจหลายงานเลยสาวน้อยสิไปยืนคอยอยู่หน้ารถแห่พบวงจรรถแห่นักร้องโชว์ห้องหมดแห้งไปส่องแจงมาหวนน้ำกันไปส่องแจงเอามายาวน้ำกันสาวหน่อยกำลังมันบันเดเต็มที่เส้นการ ให้เต็มที่
เอารักมาให้ เหมือนข้าใจมาเจ็บแล้วก็พี่น้องแม่น้อง หอบรักและจริงใจมาให้เธอวันก็เจอความเศร้า หอบเสื้อหอบหมอน มานอนเฝ้าหัวใจเจ้า เธอช่างมาจากเขา ยามเศร้ามีอายคอยดูแล มอบรักแท้เป็นยารักษาใจซ่อมแซมให้ทุกอย่าง แต่เมื่อแพ้ใจจางก็กลับมาเจ้าก็ลา จากไป ทิ้งอายไม่มองแต่เพื่อน้องก็ต้องทนไม่ได้ เป็นผู้หมดความหมาย หาใจกอดความตรอง จนพอหลงมาต้องตกขึ้นจนพอหลงมาต้องตกขึ้นเมื่อเยี่ยมเจ้าได้ไหนบอกว่าไหว ตอนนี้กลายเป็นไอ้ต้องเหงาเรื่องรักเก่าๆยังเฝ้า ตามยามเดือนปีช่วยเขาเยียวยาแต่รักษาตัวเองก็ได้ยังเจ็บยิ่งจนหัวใจสุดวิสัย ลบรอยความ จำ ขอบคุณครับ คำเอ้ยลาซื้อไปรักษาบ้านไหนหนองใจดีคำเอ้ยลาซื้อไปรักษาบ้านไหนหนองใจดีแท้เลยเลยความจริงลงมาเจ้าที่ไอ้ไปกลางในแก้มกาบานได้ไปอยู่กลางหน้าแก้มไก่เสียใจคำตอบที่ไปบอกเขาว่าเองเขารักมาให้มาพาหัวใจมาเจ็บ ไม่มีทางเย็บแค่ใจที่มันสลายหมดแล้วความหวังหมดพลังแรงใจแล้วไอ้หมดทางแล้วยาจับใจที่เหลือเพียงอายฝัน ไกลลง ลง ความเก่าละพอเราคิดความเก่าความเก่าละพอเราคิดความเก่าเจ็บกับมาลงไปกับพี่ความตั้งเสียไปยังมีต่อเราเจอโอ้แน่พ่อหน้าคมพ่อสบายมาน้องใจเอิงเอ่ยมันเจ็บจังเลย จนลง มอง ขอบคุณครับ
อยู่เดียวเดียวโดดมานานหลายปีตั้งแต่วันที่ นี้ไม่มีรัก ทิ้งความเศร้าความเหงาให้อะไรเหมือนน้ำทิ่มแทงใจอยู่ทุกวันเรื่อยมา ว่าจะลืมเศร้าให้ได้นอใจผ่านเลยไปตามกาลเวลา เริ่มบรรเทาก็บางสร้างสาแต่แล้วเหมือนโรคดื้อยาเมื่อมาถึงหน้า คนท้ายถึงกา
ก่อนคุณสาว
แม่น้องสาวหันมามองสายตาต้องสปีดจะมองมาตำตึงใจพี่เองความเก่ารักตามหอดมือนี้ก็ไกลเป็นเรื่องของฝันพี่น้องละฟ้าแฟนยกกันฝันพี่น้องละฟ้าแฟนยกกันก็ในใจมากินก็ได้ลงมาเมือ ใจเปื่อนไม่ได้ทนปวดแทบแสนเธอเหมือนเป็นตัวแทนแฟนเก่าที่เขาจากไป จะให้ลืมเขาได้อย่างไรถูกต้องตาแล้วไกลไม่ไหวบาดใจทันที หากเธอนี้เมตตาคนที่อบรมช่วยประถมพยาบาลพี่หน่อยสิดูแลแผลใจเสียรักษาอย่างดีโรคหัวใจช้ำที่มีผู้หายจากไปไม่หวน โอ้ได้นางรู้ตอนบ้างที่บอกคนได้ซอยไอ้ไปแน่เรื่องจริงแม่เจ้าไม่พูดก็แล้วนะกันลงว่างใจยังบ่มีไผกันลงว่างใจยังบ่มีไผสารสาวหัวใจให้พี่แท้ได้เด้อน้อง ให้พี่สุดท้ายแน่เด้อน้อง ขอบคุณครับ
ลูกศิษย์อาจารย์มิตรผู้รอๆเนาะ
เหลือใจแท้หาแฟนกับบ่มีมาเสียฟอร์มเฮาไอ้ลูกซ้ำสี คนฮักอยู่ใส น้องใจเต็มที่ดาวมาปีนี้อยากจะมีหัวใจ คอยเนื้อคู่เจ้าอยู่แห่งคนใด คุณบ่หลายไม้ไว้ก็บ่ได้จากใต้จนเหนือเพื่อลืมใจหาแฟนบ่ได้เลยเปลี่ยวใจนอนแล เหมือนมุนมันดาใจพบผ่านสาวเท่าอายุเจ้า40ปลายไฟยังแดงงามสำเท่าสาวเจ้าปากแดงแดงยามน้องแต่งเสน่ห์แห่งใจ สาวสปี40 ปีน้องอย่าจมหากได้พบน้องคนเป็นสาวไทยเจ้าคงจะงามโซภากว่าสาวใด บุญพลาอายถึกใจคักฮักสาวเท่า หากหรือไม่ตัวอายจะมาเอาผมสมแสนได้เคียงคู่เจ้าโอวาสนาทำให้เฮาโอ้ยหักสาวเท่าบ่ได้เจ้าคงโมแตกต่าง ขอเสียงคนโสดแน่แล้ว เหมือนบุญบรรดาใจพบผ่านสาวเท่าอายุเจ้า40ปลายไฟยังแดงงามสำเท่าสาวเจ้าปากแดงแดงยามน้องแต่งเสน่ห์แฝงใจ สาวสปี40 ปีน้องอย่าจมหากได้พบ